สวัสดีครับวันนี้เป็นเรื่องของสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสินค้าพระเอกหรือสินค้าเมลอนของเรานะครับก็เป็นเรื่องของหมวดของ สายน้ำซึ่งเป็นหมวดเดียวกับสายส่งไนลอนนะครับแต่ตัวนี้เราเรียกว่าสายยางนะครับสายยางน้ำแต่ในภาษาใน แคตตาล็อกของเรานะครับเราจะเรียกชื่อว่าท่อยางฟ้าไทยนะครับท่อยางฟ้าไทย นะครับตัวอย่างก็คือตัวนี้นะครับ หลักๆสำคัญก็คือ เรามีอยู่2ตัวนะครับ ตัวที่เป็นสีฟ้าคาดเหลืองหรือชื่อเราเรียกว่าท่อยางฟ้าไทยในตลาดเรียกว่าสี สายยางถักได้นะครับบ้างสายยางสีฟ้าบ้างสายยาง สีฟ้าคาดเหลืองบ้างแต่ของเราคือมีสีฟ้าคาดเหลืองและมีใยด้ายอยู่ข้างในนะครับมีใยด้ายอยู่ข้างในนะครับอันนี้ภาษาเราเรียกว่าท่อยางฟ้าไทยนะครับสามารถดูได้จากแคตตาล็อกตัวนี้นะครับ ท่อยางฟ้าไทยตัวนี้ เป็นสินค้าเมลอนครับส่วนตัวนี้เป็นท่อยางล้วนนะครับไม่มี ใยด้ายอยู่ข้างในนะครับถ้าดูใกล้ๆจะเห็นใยด้ายข้างในนะครับ เป็นใยด้ายอยู่ข้างในทำให้เกิดมี3ชั้นนะครับส่วนตัวนี้มีชั้นเดียวก็คือ มีเป็นเนื้อยางปกติซึ่งแตกต่างจากตัวนี้ที่เป็นสายยางใสนะครับตัวนี้จะเป็นสายยางที่เป็นสีฟ้าข้อแตกต่างของ2ตัวนี้ก็คือเป็นสินค้ากล้วยนะครับขายง่ายนะครับได้ค่าคอมน้อยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขายมานานนะครับนานมากๆตัวนี้เป็นตัวใหม่ไม่ถึง 4-5 ปี ส่วนต่างก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวทึบนะครับพอทึบปุ๊บน้ำที่ผ่านสายยางใสเข้าไปจะไม่เกิดตะไคร่น้ำข้างในนะครับแต่ก็คือความทนทานการแรงรับแรงดันจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับที่เป็น ท่อยางฟ้าไทยมีเส้นด้ายนะครับหรือเราจะเรียกว่าสายท่อยาง มีเส้นด้ายข้างในก็ได้นะครับ สองตัวนี้ต่างกันก็คือตัวนี้มีชั้นเดียวตัวนี้มี3ชั้นนะครับก็คือมี พลาสติกนะครับท่อ PVC เส้นด้ายแล้วก็ท่อ PVC นะครับจะใช้เทคโนโลยีที่สูงกว่านะครับ ในส่วนของแคตตาล็อกนะครับเราก็จะมีตัวอย่างแคตตาล็อกนะครับเราขายขดละ100 เมตรนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของเรานะครับมีไซส์อยู่ก็คือ 1/2 หรือ4หุนนะครับภาษาเราเรียกว่า4หุนนะครับ1นิ้วมี8หุนนะครับก็เป็นหน่วยที่หน่วยพิเศษหน่อยนิดนึงต้องพยายามจำนะครับแล้ว1นิ้วครึ่ง4หุนก็คือ4/8พอหารกันก็กลายเป็นครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็5หุนเป็นไซส์พระเอกนะครับ5หุนคือไซส์ที่ต่อกับก๊อกน้ำทั่วไปนะครับแล้วก็ใช้เหล็กรัดเข้าไปนะครับอันนี้คือท่อสายก๊อกน้ำสายน้ำสายเกษตรปกตินะครับสายน้ำรดน้ำต้นไม้ธรรมดาซึ่งสมัยก่อนจะใช้ตัวสายยางใสนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมว่าตัวสายยางใสนี่คือขั้นต่ำสุดนะครับขั้นถัดมาคือสายยางล้วน ขั้นสูงสุดราคาดีสุดและมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดคือท่อยางฟ้าไทยแบบมีใยด้ายนะครับ ถัดมาคือ6หุน6หุนก็คือ6/8เท่ากับ3/4นะครับหรือ เขาเรียกว่า6หุนนะครับอย่าไปเรียก3/4นิ้วนะครับอายลูกค้านะครับเขาไม่ใช้ภาษานี้กันนะครับแล้วก็1นิ้วนะครับเรามีทุกไซส์แต่ไซส์ที่ขายมากที่สุดมากกว่า 60-70% ก็คือ5หุนหรือ5/8นะครับ สำหรับสีที่เรามีนะครับสีมาตรฐานคือฟ้าคาดเหลืองนะครับแล้วเราก็จะมีสีเขียวแล้วก็เขียวสะท้อนแสงนะครับ ส่วนทุกอย่างก็ตามแคตตาล็อกนะครับคุณสมบัติที่สำคัญของตัวที่มีใยด้ายของเราก็คือ 1. ทนแรงดันได้ดี 2. เวลางอแล้วมันจะพับกลับมาที่ตัวมันเองได้นะครับซึ่งแตกต่างจากสายยางใสและสายยางล้วนนะครับเวลางอแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับงอแล้วมันน้ำจะไม่ผ่านนะครับตัวนี้มันงอแล้วมันจะน้ำจะผ่านแต่เวลาปล่อยแล้วมันจะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นสายยางใสหรือยางล้วนเวลางอแล้วมันจะงอคงค้างเอาไว้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวใยด้ายที่เป็นตัวยืดหยุ่นแล้วก็รับแรงดันได้ดีนะครับในส่วนของที่เป็น ใบเสนอราคานะครับจริงๆแล้วเราจะมีรุ่นที่เป็น ใบประกาศราคานะครับเรามีรุ่นที่เป็น100เมตรเป็นหลักนะครับตัว100เมตรเนี่ยนะครับก็จะมีลูกค้าจะชอบไปเทียบ ตัวนี้เราขายเป็นเมตรเราขายเป็นม้วนนะครับเราไม่ขายเป็นน้ำหนักนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับคุ้นเคยกับสายยางใสที่ขายเป็นน้ำหนักแล้วก็คู่แข่งคนอื่นๆในตลาดเขาขายตัวยางล้วนเป็นน้ำหนักเหมือนกันนะครับปกติแล้วอันนี้ต้องจำนะครับต้องจำนะครับสายยางใส จะขายเป็นน้ำหนักนะครับเพราะว่าชั่งกิโลกี่บาทกี่บาทแล้วก็น้ำหนัก1กิโลกี่บาทคูณเข้าไปนะครับแต่สายยางล้วนเราขายเป็นเมตรขายเป็นม้วนนะครับขายเป็นม้วนขอโทษครับไม่ได้ขายเป็นเมตรขายเป็นม้วนนะครับโดยที่มันจะมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่นะครับตัวของสายยาง ฟ้าคาดเหลืองหรือสายยางที่มีเส้นด้ายก็ขายเป็นม้วนเหมือนกันครับม้วนละ100เมตรนะครับส่วนน้ำหนักนะครับเวลาลูกค้าต้องการเทียบน้ำหนักนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเทียบน้ำหนักแล้วมันจะราคาแพงกว่าตัวสายยางใสมากนะครับเพราะว่าคุณสมบัติมันดีกว่ากันเยอะนะครับก็คือน้ำหนักจะอยู่ในนี้ครับ4หุน13กิโลนะครับ5หุน18กิโลนะครับ6หุน23กิโลแล้วก็1นิ้ว45กิโลนะครับต่อม้วนโดยประมาณโดยเฉลี่ยนะครับตัวที่สำคัญที่ต้องจำก็คือ5หุนนะครับของเราหนัก18กิโลโดยเฉลี่ยนะครับบางทีจะเป็น 17.8 17 18 18.1 18.2 โดยประมาณซึ่งลูกค้ามักจะชอบไปเปรียบเทียบกับตัวสายยางใส นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าของคุณเท่าไหร่ของคุณเท่าไหร่แล้วต้องคูณมาเป็นตามน้ำหนักซึ่งเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับอันนี้สำหรับลูกค้าที่เขาไม่เคยซื้อนะครับเวลาเขาถามเราอาจจะงงเพราะฉะนั้นเราพยายาม บอกเขาแล้วก็มีคู่แข่งนะครับคู่แข่งของเราเขาใช้น้ำหนัก17กิโลพอ17กิโลแสดงว่า100เมตรของเขาจะ ความหนาของสายจะบางกว่าเรา และราคาก็จะถูกกว่าเรา เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะครับ ของเรารับประกันคุณภาพนะครับ 3 ปีนะครับ ไม่กรอบนะครับ ตัวคุณสมบัติของเราตัวนี้ตัวสายน้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน รับประกัน 3 ปีไม่กรอบนะครับ ไม่มีน้ำยางเหนียวเหนียวกลิ่นไม่เหม็นนะครับ แล้วก็ไม่มีตะไคร่น้ำนะครับ ของเราขายดีมากนะครับ โดยเฉพาะ5/5/8 หรือ 5 หุนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเติมเรามีรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นสำหรับพวกที่เป็นร้านค้าที่ขายปลีก แล้วก็ร้านค้าที่เป็น DIY หรือ Home Pro Home Mart นะครับ เรามีขนาดไซส์ 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตรนะครับ ก็จะตัด แบบนี้นะครับ เป็นม้วนพัดสวยงามนะครับแล้วก็จะมีแถมเหล็กรัดออบิทในเวลานี้นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็จะเป็น ม้วนแบบนี้นะครับ มี 3 ไซส์ 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับการ อยู่หน้าร้านซื้อ DIY นะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ซื้อถือไปเลย ไม่ต้องมีการตัดนะครับ ขอบคุณครับ